ค่ะวันนี้เราจะมารู้จักคำสั่ง PivotTable Timeline นะคะ เป็นคำสั่งในการกรองวันที่สำหรับ Pivot ค่ะ โดยนะคะเราสามารถกรองวันที่เพื่อดูเวลาได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ เช่น อยากจะทราบว่าเป็นรายเดือนเนี่ยได้เท่าไหร่ แล้วก็เลื่อนไปได้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ โอเค สำหรับข้อมูลที่จะนำมาใช้สร้าง Timeline นะคะจำเป็นจะต้องเป็นข้อมูลที่มีวันที่ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นทุกวันนะคะ แค่มีวันที่ก็พอค่ะ ดังนั้นเนี่ยด้วยความที่เป็น PivotTable Timeline ใช่ไหมคะ เราก็ต้องสร้าง Pivot ให้กับข้อมูลนี้ก่อนค่ะ อันนี้สร้างเสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้ว เรามีคลิปที่สอนการสร้าง Pivot โดยเฉพาะค่ะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ตัว i ด้านบนนะคะสำหรับ Pivot ตารางนี้นะคะ เราต้องการทราบว่าวันที่ในแต่ละวันเนี่ย เรามีรายได้เท่าไหร่ ดังนั้นจึงลากวันที่มาที่ row แล้วก็ลาก income รายได้นะคะ มาที่ value ค่ะ การสร้าง Timeline นะคะ อย่างแรกค่ะ ให้เราคลิกส่วนใดส่วนหนึ่งของตาราง Pivot ค่ะ ไปที่ Insert นะคะ แล้วเราก็เลือก Timeline ตรงนี้ได้เลยค่ะ ตรงนี้จะให้เลือกวันนะคะ เราก็คลิกเลือกได้เลย แล้วก็กดโอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็คือ Timeline for Pivot นะคะ สามารถเลื่อนดูข้อมูลในตารางได้ปกติเลยค่ะ หากไม่มีข้อมูลในตารางในวันที่นั้นๆ ข้อมูลจะไม่ขึ้นค่ะ เช่นอันนี้เป็น 2018 ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นข้อมูลที่มีอยู่จะขึ้นให้แบบนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราสามารถกรองละเอียดจนถึงวันที่ได้เลยค่ะ เช่นอันนี้ ที่ไม่ขึ้นข้อมูลนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าวันที่ 2 3 4 และ 5 เนี่ย ไม่มีข้อมูลใน Data ค่ะ แต่หากเราลองเลื่อนไปอีกนิด ข้อมูลก็จะโผล่ขึ้นมาได้ค่ะ และหากเราไม่ต้องการทราบข้อมูลแค่นี้นะคะ เราต้องการทราบข้อมูลให้กลับมาทั้งหมด เราแค่คลิกตรงนี้ค่ะ Clear Filter ข้อมูลก็จะกลับมาทั้งหมดค่ะ แน่นอนค่ะว่าตัว Timeline สามารถกรองกราฟจาก Pivot ได้เช่นกัน เราจะลองแทรกกราฟดูนะคะ ขอเลือกเป็น Line Chart ค่ะ เพราะว่าเป็นข้อมูลวันที่ซึ่งมีความต่อเนื่องกันนะคะ และเหมือนเดิมค่ะ หากท่านใดต้องการจะตกแต่งกราฟนะคะ สามารถคลิกลิงก์ดูได้ที่ตัว i ด้านบนเช่นกันค่ะ อันนี้จะเห็นเลยนะคะว่าสามารถเลื่อนได้ปกติเหมือนกัน สำหรับตัว Timeline นะคะ สามารถตกแต่งได้ค่ะ ให้เราคลิกที่ Timeline นะคะ ไปที่ Option ค่ะ แล้วก็เลือกรูปแบบที่เราชอบได้เลย หรือหากท่านใดไม่ต้องการนะคะ แบบว่าอยากจะตกแต่งในสไตล์ของตัวเองก็คลิกที่ New Timeline Style ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะจะมีให้เราเลือกรูปแบบที่เราต้องการตกแต่งอยู่ เช่น อยากตกแต่งส่วนหัวให้เป็นสีอะไร คลิกที่ Header ค่ะ ไปที่ Format แล้วเราก็เลือกรูปแบบตัวอักษร Font Style ขนาด แล้วก็สีได้ตามปกติค่ะ แล้วเราสามารถ fill ช่องหัวข้างบนตรงนี้ได้ด้วยนะคะ หัวตรงนี้ โดยการไปที่ Fill ค่ะ แล้วก็เลือกสีที่เราต้องการค่ะ หรือสามารถไปที่ขอบได้นะคะ หากไม่ต้องการให้เห็นขอบก็กดที่ None ค่ะ ไปที่ฟอนต์แล้วก็หากตรงนี้พอใจแล้วก็กดโอเคได้เลยค่ะ หรือ selection label นะคะ selection label คือส่วนตรงนี้ค่ะ all period อันนี้เป็นการตกแต่งตัวอักษรที่อยู่ตรงนี้นะคะ คลิกที่ format ได้เลยค่ะ อยากให้เป็นสีไหนก็เลือกสีนั้นไปเลย แล้วเราก็กดโอเคค่ะ Time level นะคะ ก็คือการตกแต่งตรงส่วนตรงนี้ค่ะ ที่มีช้อยให้เลือกออกมา โดยจะเป็นการตกแต่งแค่ตัวอักษรนะคะ กดที่ format แล้วก็เลือกตามรูปแบบที่เราต้องการเลยค่ะ อันนี้ขอเลือกเป็นสีส้ม กดโอเคค่ะ Period level นะคะ ก็คือช่วงของ label แรกเป็นอย่างไร แล้วก็ช่วงของ level สุดท้ายที่ไปถึงเป็นอย่างไร แล้วก็หากไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงก็ไม่ต้องคลิกค่ะ แต่ว่าอันนี้จะลองเปลี่ยนให้ดูนะคะ เช่นอันนี้อยากให้เป็นสีน้ำเงินเข้ม แล้วก็ช่วงเวลาสุดท้าย อยากให้เป็นสีใดก็เลือกได้ตามต้องการเลยค่ะ หากท่านใดไม่เข้าใจนะคะ period level 1 ก็คือช่วงเวลาแรกในที่เรากรองค่ะ เช่นอาจจะเป็นเดือนมกราคม period level 2 นะคะ ก็คือช่วงเวลาสุดท้ายที่เราต้องการกรองดูข้อมูลค่ะ เช่นต้องการดูเดือนสุดท้ายในเดือนของมีนาคม level 1 เดือนมกราคม level 2 เดือนมีนาคม ก็จะคนละสีกันค่ะ ซึ่งจะขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ Select time block ก็คือช่วงเวลาที่เราเลือกเนี่ยจะเป็นสีอะไร อันนี้สามารถ fill ช่องตรงนี้ได้ตามต้องการเลยค่ะ เช่นขอเลือกเป็นสีเหลืองอ่อน ตรงนี้ก็คือช่วงเวลาที่เราไม่เลือกเนี่ยจะให้เป็นสีอะไร ก็ format ได้ตามปกติเลยค่ะ อันนี้เช่นอยากให้เป็นสีเทาเข้มๆ Preview ตรงนี้นะคะก็คือตัวอย่างที่เราได้เลือกไปตามตรงนี้ค่ะ กดโอเคนะคะ สิ่งที่เราตกแต่งจะมาขึ้นตรงนี้ค่ะ ให้เราเลือกได้เลย อันนี้ก็จะเป็นไปตามที่เราตกแต่งค่ะ ประมาณนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตัว Timeline ยังสามารถ bring forward send backward ได้เหมือนกับรูปภาพหรือว่า slicer ปกติค่ะ เช่น แบบนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็คือ height กับ width ของตัวขอบของ Timeline แน่นอนว่าเราสามารถคลิกตรงนี้ได้ หรือสามารถเลื่อนตรงนี้ได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ หากเราไม่อยากให้เป็นคำว่า date นะคะ เราอาจจะอยากให้เป็นอย่างอื่นก็ได้ เราสามารถเปลี่ยนได้นะคะ โดยไปที่ตรงนี้ค่ะ Timeline Caption แล้วก็เลือกสิ่งที่เราอยากให้โชว์แทนคำว่า date ค่ะ อันนี้ขอเลือกเป็นคำว่าวันที่นะคะ กด enter ค่ะ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่าวันที่ให้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ หากท่านใดไม่ต้องการให้ตรงนี้โผล่ออกมา คลิกตรงนี้ได้เลยค่ะ ติ๊กออกตรงส่วนคำว่าวันที่เมื่อกี้ก็จะหายไป หรือ select label ออก ตรงวันที่ตรงนี้ก็จะหายไปค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ตรงนี้ก็คือช่วงเวลาแรกที่เราเลือกกรองข้อมูล แล้วก็อันนี้ก็คือช่วงเวลาสุดท้ายที่เราต้องการทราบข้อมูลค่ะ Scroll bar คือตรงนี้ค่ะ สามารถคลิกออกไปได้เช่นกัน หรือ time level นะคะ ซึ่งก็คือให้เลือกตรงนี้ค่ะ สามารถคลิกออกไปได้เหมือนกันค่ะ และหากท่านใดอยากจะลบ Timeline ออกไปนะคะ ก็สามารถคลิกที่ Timeline แล้วก็กด backspace หรือว่ากด delete ได้ตามปกติเลยค่ะ เช่นแบบนี้ อันนี้ขอย้อนเอากลับมานะคะ นอกจากนี้นะคะ อีกคำสั่งหนึ่งที่ใช้ใน Timeline ได้ก็คือ Report Connection ค่ะ Report Connection คือการกรองข้อมูลจากกราฟต่าง Pivot พร้อมกันทีเดียวค่ะ ซึ่งเราจำเป็นจะต้องมีข้อมูลจากอีก Pivot หนึ่งก่อนนะคะ อันนี้ก็ขอสร้าง Pivot ก่อนเลย อย่างที่ทราบกันนะคะ เรามีการสอน Pivot อย่างละเอียดในคลิปที่จะแปะให้ตรงตัว i ด้านบนค่ะ สามารถไปตามดูกันได้เลยค่ะ คราวนี้เราลองเลือกอย่างอื่นบ้างนะคะ เช่นอยากทราบว่าอะโวคาโดแต่ละประเภทในแต่ละวันที่นั้นอะโวคาโดมีรายได้เท่าไหร่ค่ะ ก็จะได้แล้ว เราลอง insert graph นะคะ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าการที่เรากรองข้อมูลตรงนี้เนี่ย Timeline จะกรองแค่กราฟกราฟเดียวค่ะ หากต้องการให้ Timeline กรองข้อมูลของกราฟนี้ด้วยนะคะ ให้เราคลิกขวาที่ Timeline ค่ะ แล้วก็กดที่คำว่า Report Connection ค่ะ แล้วก็เลือก Pivot ที่เราสร้างมาเมื่อกี้เลย ในที่นี้เป็น Pivot ที่ 5 นะคะ กราฟนี้ ก็กดโอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ การ Report Connection นะคะ สามารถไปตรงที่ Option แล้วก็กด Report Connection ตรงนี้ได้เช่นกันค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับ Timeline for PivotTable ขอบคุณทุกท่านมากค่ะ